เมื่อความมืดโอ้โห Timberwolf เอาเด้เอาเด้อ่ายิงกันแล้วเอาเด้เอาเด้เอาเด้เรียบร้อยสบายเรียบร้อย แตกสองแตกสอง เอาเด้เอาเด้เอาเด้ ขอไหน ไหนก่อนไหนอยู่ไหน ขอไหนหน่อย ศพมันอยู่ไหน ศพอยู่ไหนอยู่ไหน ตรงนี้เหรอ่ะ มองแป๊บ เห็นแล้วเห็นแล้ว วิ่ง เฮ้ยกูเห็นเหมือนใครอยู่ใต้น้ำ โอ้โหมึงเตรียม ซี โฟ ไว้แล้วไประเบิดบ้านใครไว้ กูวิ่งกันอะ วิ่งไปอื่นวิ่งไปอื่น มีศพนี้ตัวเดียวที่มีของอ่ะศพอื่นอ่ะ ฮะ อ๋อในน้ำเหรอ ในน้ำไปดิ ไหนไหนตรงไหน เฮ้ยเจอหนึ่งเจอหนึ่ง เรียบร้อย ตัวเต็มสัตว์ด้วยตัวเต็มเสียด้วย ตัวเต็มสัตว์ด้วย อุ้ย กูแตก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 